เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะผมเป็นตัวเป็นเงาของตัวละครบวกกับแผ่นทองทองก็ชุดสูทนะผมอ่ะซึ่งมันก็หนีไปไม่ไกลจากเรื่อง ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers นะครับผมก็ วันนี้ก็เป็นวันปิดลีก พี วี พี นะผมแล้วก็เป็นวันที่ได้ ทางด้านของหินอัปเกรดร่างเก้าดาวมาด้วยนะผมเป็นหินปลุกพลังนั่นเองนะผมอ่ะ ก็หลายๆช่องก็คงทำไปแล้วนะผมสำหรับข่าวสารโคราโบนะผมช่องผมก็อาจจะลงช้ากว่าชาวบ้านชาวช่องนะครับผมอ่ะก็ น่าจะเป็นเรื่องนั้นแล้วนะครับผมอ่ะตามคำใบ้ที่ทางผู้พัฒนาได้บอกเอาไว้นะผมอ่ะ เห็นไหมครับผมนี่เป็นตัวละครตัวหนึ่งในโคราโบที่จะมาในอีกหกวันข้างหน้านะผมอ่ะก็ ดูพื้นหลังก็รู้แล้วนะผมว่าเป็นโคราโบเรื่องอะไรนะผมอ่ะ คล้ายๆ stadium หรือโพเดียมที่เอาไว้สู้กันนะผมแล้วก็เป็นอัศจรรย์ด้วยนะผมอ่ะคล้ายๆกับมหาศึกคนชนเทพเลยนะผมอ่ะก็คงจะรู้กันแล้วนะผมซะส่วนใหญ่นะผมอ่ะคนที่มาคอมเมนต์ คลิปที่ผ่านๆมานะผมอ่ะที่ผมได้ spoil โคราโบไว้นะครับผมอ่ะใครที่ยังไม่ได้ดูนะผมไปดูกันได้คลิกตรงตัว i ได้เลยนะผมอ่ะคลิปนั้นก็ได้รับกระแสตอบรับที่ค่อนข้างดีมากนะผมแล้วก็มีคนที่บอกว่าเป็นโคราโบเรื่องนั้นด้วยนะผมอ่ะผมก็ยังจะไม่บอกนะผมอ่ะ ใครที่รู้ก็ ไปดูอ่าใครที่ยังไม่รู้ก็ไปดูคลิปได้นะผมส่วนใครที่รู้แล้วก็ อ่ะเก็บเอาไว้ก่อนนะผมเพราะว่าอีกหกวันนะผมที่มันจะมานะผมแล้วก็ ตัวในรูปนะผมใครก็หลายๆคนก็คงรู้จักแล้วนะผมเดี๋ยวผมขึ้นข้อมูลไว้ให้นะผมมาสำหรับโคราโบโคราโบเรื่องนี้นะผมแล้วก็ข่าวสารต่างๆนะผมที่ผม ได้ไปรวบรวมมานั่นเองนะผมอ่ะซึ่งผมกะไว้ว่าถ้า อ่า จี เอ็ม ไม่เปิดเผยข้อมูลแบบนี้นะผมผมก็จะกะ มาบอกไว้ว่าอ่ะมันเคย collab กับโคราโบเรื่องนี้นะผมอ่ะมหาศึกคนชนเทพนะผมทางด้านซ้ายมือนี้นะผมอ่ะก็เคย collab กันมาก่อนนะผมเป็นโคราโบ อ่าแนวต่อสู้เหมือนกันเลยนะผมซึ่งเริ่มเริ่มมาอ่า เริ่มเรื่องมาก็ต่อสู้กันเลยนะผมอ่ะเคยยืนคู่กับตัวของอดัมด้วยนะผมอ่ะ ก็ให้ไปลุ้นกันละกันนะครับผมว่าเป็นเรื่องนั้นจริงไหมนะผมอ่ะ ถ้าให้พูดตรงๆก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องอื่นแล้วนะผมสำหรับโคราโบเรื่องนี้อ่ะหลายๆคนก็คงจะรู้แล้วนะผมอ่ะ ก็คอมเมนต์มาได้นะผมว่าเป็นเรื่องอะไรนะผมอ่ะเดี๋ยวไปไต่ พี วี พี สำหรับ ไอ ดี มหาศึกคนชนเทพเลยดีกว่านะครับผมอ่ะวันนี้ก็เป็นวันปิดลีก พี วี พี ด้วยนะผมใครเก็บ ruby ได้เท่าไหร่แล้วนะผมอย่าลืมมาขิงกันได้นะผมสำหรับ ruby นะผมและตัวและก็ตั๋วกาชาด้วยนะผมอ่ะ ก็มาขิงกันได้นะผมสำหรับโคราโบที่จะมาในเรื่องอ่าในเดือนสิงหานี้นะผมก็เป็นโคราโบชื่อดังนะผมอ่ะถามใครหลายๆคนก็ค่อนข้างที่รู้จักนะผมเป็นเรื่องที่ ไม่ใกล้ไม่ไกลนะผมอยู่ใน Netflix ตามเคยนะผมมาก็ แนวต่อสู้จ๋าๆนะผม นะใครที่เคยดูก็อาจจะรู้นะผมสามารถคอมเมนต์มาได้นะผมว่าเป็นโคลาโบเรื่องนี้เรื่องนี้นะผมใต้คอมเมนต์นี้ซึ่ง โคลาโบเรื่องนี้นะผมอ่ะมีคนชอบเยอะไม่ค่อยเป็นกระแสเหมือนกับโคลาโบที่ผ่านผ่านมานะผมเหมือนกับเรื่องชาแมนคิงนะผมอ่ะก็ โคลาโบเรื่องนั้นนะผมดังในอ่าดังแค่ประเทศญี่ปุ่นนะผมอ่ะซึ่งในไทยไม่ค่อยนิยมสักเท่าไหร่นะผมเลยมีผู้เล่นไทยส่วนมากที่ ไม่ค่อยชอบนะผมส่วนเรื่องนี้ผู้เล่นไทยค่อนข้างที่ชื่นชอบพอสมควรนะผมได้รับกระแสตอบรับที่ อ่ะโอเคเลยนะผมไม่เหมือนกับรอบที่แล้วนะผมอ่ะก็ ใครคิดว่าสายของเรนเจอร์จะเป็นธาตุอะไรบ้างก็คอมเมนต์มาได้นะผมซึ่งส่วนตัวผมคิดว่า ตัวของบากินะผมน่าจะเป็นตัวตัวชนนะผมแล้วก็ ถ้าเดาธาตุน่าจะเป็นธาตุน้ำนะผมอ่ะผมก็หลุดปากไปแล้วนะผมมาเป็นเรื่องบากินั่นเองนะผมอ่ะใครที่รู้แล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้นะผมอ่ะ ผมว่าน่าจะเป็น อ่าทางด้านของธาตุน้ำนะผมอ่ะตัวรองๆนะผมอย่างเช่น ตัวที่อยู่หน้านะผมอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะผมอ่ะ ก็ผมว่าน่าจะเป็นตัวแจกฟรีแล้วก็เป็นธาตุไม้นะผมถ้าจำไม่ผิดนะผมถ้าไม่ธาตุไฟก็ธาตุไม้นะผมแล้วก็ น่าจะเป็นสายพลังอีกเช่นเคยนะผมถ้าไม่เป็น สายว่องไวนะผมมีสองสายเท่านั้นนะผมที่ผมคาดว่าน่าจะเป็นมากที่สุดนะผมแล้วก็เป็น โคลาโบที่ จะยังไงอ่ะ ผมก็อธิบายไม่ถูกนะผมอ่ะ ก็เป็นโคลาโบ บากิหลายๆคนก็คอมเมนต์มาเยอะนะผมคลิปที่แล้ว ว่าเป็นโคลาโบเรื่องนี้แน่นอนนะผมอ่ะบางทีก็อาจไปเห็นในโพสต์ Facebook นะผมว่าอ่ะถ้าไม่ใช่เรื่องนี้เดี๋ยวจะแก้ผ้าวิ่งรอบวัดนะผมบางทีก็บอกว่า เดี๋ยวกะไม่ใส่กางเกงในเลยแบบนี้ก็มีนะผมอ่ะ ตามเพจ Facebook ของเกมทางการ LINE Rangers นะผมก็มีเยอะนะผมอ่ะคำใบ้จากเพจทางการ LINE Rangers ก็มีนะผมซึ่งผมขึ้นรูปให้นะผมเป็นตัวเป็นเงาของตัวละครบวกกับแผ่นทองทองก็ชุดสูทนะผมอ่ะซึ่ง มันก็หนีไปไม่ไกลจากเรื่องบากิเลยนะผมอ่ะส่วนมากก็จะเป็นโคลาโบ นี้นะผมอ่ะในเนื้อหาที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะผมไม่ ไม่มีเปลี่ยนไปเลยนะผมอ่ะ ซึ่งโคลาโบเรื่องนี้ ผมว่าถ้ามาผมสงสัยเรื่องเกียร์ช่องอาวุธนะผมว่ามันจะเอาเกียร์ อะไรมานะผมอ่ะ ก็คร่าวๆก็จะมีผ้าพันตรงข้อมือนะผมเล็กน้อยแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะผมอ่ะที่ผมเห็นคร่าวๆผมก็งงอยู่นะผมว่าจะเอาเกงในมาทำเป็นเกียร์ช่องหน้าหรือเปล่านะผมผมก็งงอยู่สักพักหนึ่งนะผมนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าแผน จี เอ็ม จะเอาอะไรมานะผมอ่ะ ใครที่คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะผมว่าเกียร์ช่องอาวุธรอบหน้าจะเอาอะไรมาทำเป็นเกียร์นะผมมาก็คอมเมนต์กันมาได้นะผมมาก็ สำหรับข่าวสารวันนี้ก็มาบอกโคลาโบที่จะมานะผมอีกหกวันข้างหน้านี้ก็เป็นโคลาโบบากินั่นเองนะผมอ่ะ ใครที่ มีข้อคิดเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะผมอ่ะก็ตัวละครที่คล้ายๆกันก็มีเรื่องของโทริโกะแล้วก็เรื่องของ ทางด้านของวันพันแมนด้วยนะผมอ่ะแทงท็อปมาสเตอร์นั่นเองนะครับผมก็ ผมก็ไม่รู้นะครับผมว่ามันจะเป็นเรื่อง อ่าเหล่านั้นไหมนะผมแต่ข้อมูลตรงๆก็ตามนั้นนะครับผมก็ ทาง จี เอ็ม LINE Rangers ก็น่าจะเอาข้อมูลมาเผยทุกๆสี่ทุ่มนะครับผมมาประมาณสี่ทุ่มของทุกวันนะผมก็จะ มีข้อมูลเข้ามาเรื่อยๆนะผมจนกว่าจะถึง อ่าวันที่โคลาโบมานะผมก็ ใครคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง isunfunny ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ